นั่นแหละว่าซีรีส์ของเราได้รับการชื่นชอบจากแฟนๆชาวญี่ปุ่น แต่ว่าก็ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เขาก็จะคอยแชร์มาว่าแบบเออเราขึ้น rank ต้นๆของของของทีวีที่นู่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ดีใจครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าซีรีส์
ก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงาน Japan Expo นะผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราเราเอ่อมีโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นครับผมแน่นอนอยู่แล้วแต่คือมันก็ต้องรอแป๊บนึงก็อยากบอกไปญี่ปุ่นว่ารอแป๊บนึงนะครับผม
ก็จริงๆก็มีแผนหลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่าเอ่อปัจจัยมันหลายอย่างก็ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พวกผมเป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็ก็แต่ว่าพวกเราอยากไปอยู่แล้ว
แน่นอน
โอ้ก็ดีใจครับก็ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศเอ้ยทั้งประเทศเอ้ยทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลก
ชินหรือยังคะเด็ก
ก็ยังไม่ค่อยครับ
เออ
คือไปไปหลาย ๆ ประเทศแล้วก็จะเจอแฟนๆแต่ละประเทศที่แบบเขาจะเรียนกับเราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย
แล้วจีเสิร์ฟไหมคะหมายถึงว่าได้สอนจีเสิร์ฟไหมแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ อ๋อเขาเขาทำเป็นอยู่แล้วใช่
ๆอะไรคือที่สุด
ชีเสิร์ฟชี
ไปไปลูก
คืออะไรครับ
เสิร์ฟ ชีป้อนการแบบ เอาใจ
moment อะ moment อะเสิร์ฟ moment ให้แฟนๆได้
moment อะไรอย่างเงี้ย
พูดนี้เราพูดก่อนเลย
แบบ
ชีเสิร์ฟ
จีเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
เออชีเสิร์ฟแล้วชีเสิร์ฟแล้ว
เออ
ชีบุกชีบุกชีจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
โอ้โห
เยอะมาก
ใช่ครับก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันข้ามข้ามทวีปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะครับแล้วก็ แฟนๆที่ดูเราที่นู่นก็เยอะจริงๆเลยก็ก็แต่ว่าเขา react แบบ สนุกมากนะคือทำให้เราตกใจ ในการที่โชว์ให้เขา ดูแบบสนุกกันเดิมเลยครับ
ก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์ต่อไป ซึ่งเรากำลังจะมี ลาตินอเมริกาหรือว่าบราซิลเนี่ยเอ่อจะเป็น ที่ที่เราแบบว่ามีเป้าหมายที่อยากจะไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนใช่
แฟนคลับลาตินเขาต่างจากแฟนคลับที่อื่นยังไงบ้างครับเจด
ครับ เขาพลังเยอะมากพี่
ใช่ energy
เขาส่งพลังมาแบบ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไม่เคยไปเขาก็จะแบบกรี๊ดเขาก็จะส่งเสียงมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเราที่ก็
ไม่ทุกคนขึ้นเวทีมาเขาก็กรี๊ดแล้ว ใช่คือเขาผมว่าถ้าผมคิดเองนะอารมณ์เหมือนเชียร์บอล
ใช่
ที่นู่นบอลเขาดังเนี่ยเขาเลยเชียร์แบบเชียร์แบบเสียงดังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบมีพลัง
อ๋อ อ่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ของเราเอง
ค่ะ
ใช่
เพราะหลายคนก็มองว่าเออแบบพอไปแบบต่างประเทศมัน เขาเขาเขาว่าเออเหมือนต้องไปพูดวัฒนธรรมอย่าง
ก็
แต่จริงๆโปรเจกต์เอ่อกับโซนต่างประเทศ จะจะไม่ใช่โปรเจกต์ของเราสองคน
ใช่ใช่ใช่
ที่เกาเวอร์แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นในนั้นหรือเปล่า มันเป็นแบบเริ่มต้นเพราะว่าเราที่ไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะมีร่วมกับทางยนต์ไทยแล้วครับ รอผลดูว่าแบบจะโปรเจกต์อะไรมีใครเล่นบ้าง
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้แบบฟินได้จิ้นได้กรี๊ดได้ตามไปคุณเออไปถล่มคอมเมนต์คุณอย่างเงี้ยเออ
เอ่อเหมือนมีคิดออกไปว่าเราจะมีอ่าโปรเจกต์ eight hour ครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง pre-production ซึ่งเราก็มีนักเขียน
โอ้
อธิบายยังไงดีอะ
โรโต้เขาเป็นนักเขียนจากเอ่อ คือเขียนระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยใช่จะมาร่วม
ช่วย
เปย์คุณเปย์ตาใส่ผมทำไมครับผมพูดความจริงนะเนี่ย คุณเบะปากใส่ผมนิดเดียวผมก็รู้แล้ว
พอไบเบิ้ลนะเออแล้วไบเบิ้ลพูดก็โอ้
อ๋อพอผมพูดถามว่าอวด
ปีนี้จะได้เห็นไหมผมไม่กล้าพูดอะไรเลย
พยายาม
จะพยายาม
แต่แต่ว่าจริงๆแล้ว plan อะคือเป็นปลายปี
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่รู้ว่าด้วย
ปลายปีเท่าไหร่ปลายปีหกเก้า
ปลายปีเออเจ็ดศูนย์ครับใช่อะไรครับพี่ ปลายปีนี้สิแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่า plan มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ยังไงนะครับก็ก็ก็มีหลายปัจจัยแต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุด
แต่ว่าก็ไปตีกอล์ฟแล้วไงก็น่าจะหายแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยผมพูดเมื่อเช้าเลยนะ
อ่าทดสอบระบบ
ไม่ผมไปเรียนกอล์ฟก็แบบไป ไป ไปปรึกษาโปรไปปรึกษาโปรว่า ทำไมเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามปรับโปรให้ใหม่ให้มันแบบ ไม่ไม่บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือที่ผ่านมาคือหลอกให้น้องทำให้หรือเปล่า
ไม่ได้รอ
คือหายแล้วแล้วแกล้งน้องหรือเปล่า
ไม่ได้รอมันดีขึ้นแล้วมันพอไปได้แต่ว่ารถของเนี่ยมันอันตรายเขาก็ใช้เด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังในการยกกระเป๋าเยอะๆช่วยยกไอ้คนที่มันเจ็บหลังก็ให้มันอยู่เฉย